สวัสดีทุกคนนะคะ อ่า มาตั้งโปรแกรมด้านดีกันสักครู่หนึ่งนะลูกนะ รอเพื่อนก่อนนะจ๊ะ ธรรมะจักรวาลสวัสดีค่ะ จิตใจที่เบิกบานนำความสำราญมาสู่ทุกคนนะคะ จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน การกระทำความดีไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราตั้งเป้าในทุกๆวันเนาะ ทำมันจนกว่าเราจะจากกันไปจากโลกใบนี้นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการที่เรายังมีเราอยู่เนาะ ทุกอย่างสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงพัฒนาได้ ครูเช็คนิดนึงนะลูกนะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมลูก เสียงครูชัดไหม เสียงแหบนิดนึงนะลูกนะ อืม เราทำความดีได้นะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ อืม การเงินเป็นเรื่องรองนะคะ ทำบุญทำความดีเป็นเรื่องหลักนะคะ พอเราทำความดีแล้วหัวใจเรามันพองฟูนะคะ เราเอาหัวใจในการพองฟูนั้นดำเนินทุกอย่างด้วยความสุขและการมีสตินะคะ ทำให้ตัวเองนะคะประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในการทำงาน ทำทุกอย่างด้วยความรัก ทำทุกอย่างด้วยความใส่ใจ ทำทุกอย่าง ไม่ได้คาดหวังฮะ เพราะรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันออกมาจากหัวใจอันบริสุทธิ์ของเราสำเร็จง่ายมาก วันนี้นะลูกนะ มีเงินทองมากมายนะฮะ แต่ถ้าวันนี้เราไม่มีความสุขมันก็ไร้ความหมายจริงไหม สร้างพลังในตัวเองไม่ได้ กลับกันฮะ วันนี้ถ้าเรารู้ซึ้งถึงการมีตัวเราอยู่ เราจะดูแลตัวเราดีมากนะฮะ เดี๋ยวนักเรียนรอดูได้เลยนะ ครูสิตาวันนี้นะฮะ ก็ ตอนเย็นนี้ก็น่าจะเสียงหายแหบแล้ว หรืออาจจะเป็นเสียงเพิ่งตื่นฮะ <laughs> นะ ครูซาบซึ้งใจในการ อ่า ตื่นของมาในตื่นมาของครูในทุกๆวันนะ ครูรู้สึกว่า เอ่อ สวรรค์ยังให้ครูได้ช่วยเหลือผู้คนอยู่ต่อเนาะ ไม่คิดจะแข่งอะไรกับใครนะ ก็แข่งกับตัวเองนี่แหละนะคะ ว่าเวลาในการเหลืออยู่ ครูไม่เคยรู้สึกว่าครูมีคู่แข่งนะคะ แต่ครูแค่รู้สึกว่าครูต้องพัฒนานะคะ ทุก ทุก ทุกสิ่งที่เราได้ยิน เช่น คนนี้เก่งอะไรนู่นนี่นั่น เราก็รู้สึกปิติยินดีนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็สามารถเป็นมันได้นะคะ แล้วเราก็จะท้าทายกับตัวเราเองว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้าคนนี้เขาทำได้เราทำได้นะ เออ ไม่เคยรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าแล้วเราดูตัวเล็กลงนะคะ แต่เรากลับรู้สึกว่ามันคือพลังอะฮะ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาคือคู่แข่งนะ แต่รู้สึกว่าเขาคือ คือป้ายบอกทางให้เรารู้ว่าเราเองก็สามารถเป็นได้ อ่ะ ใครเป็นอารมณ์นี้บ้างนะคะ สวัสดีจากทั่วโลกเลยนะลูกนะ ไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะ หนูตั้งความดีของตัวเองเป็นหลักนะลูก ในการทำทุกอย่าง หนูมีสติที่จะ นำพาตัวเองสู่ความดี บางคนเป็นแบบนี้ลูกการทำความดีแต่เวลาเราทำงานเนี่ยใจเรามันไม่ได้ดีตามตอนที่เราทำบุญจะทำอย่างไรอะครูให้จิตของเราเนี่ยสามารถยังดำรงไว้ซึ่งความดีความเบิกบานในการทำงานนะมันต้องมีพลังงานสูงนะคะพลังงานในความรักพลังงานในความทุ่มเทพลังงานในความตั้งใจ หนูสังเกตไหมลองลองเช็คตัวเองก็ได้ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราทำงานด้วยความยากลำบากด้วยความเหนื่อยด้วยความท้อใจบางครั้งก็ไม่อยากไปทำแต่มันต้องทำเพราะเดี๋ยวมันไม่มีเงินจริงไหมเออเวลาเราไปด้วยพลังแบบนี้โอกาสสำเร็จยากมากนะหาเงินได้ส่วนใหญ่จะเป็นหนี้นะคะเพราะอะไรเพราะเราไม่มีความสุขในการหาเงิน ตามกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะฮะมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เมื่อไหร่ก็ตามที่ในหัวของเราเนี่ย มีภาษาและความรู้สึกแบบนั้นซ้ำๆซากๆนะคะแปลว่าเรากำลังสั่งให้มันเกิดขึ้น ในสมองของเรารับรู้ว่าการหาเงินของเรามันทรมานเหลือเกิน มันไม่ได้ซาบซึ้งใจในการลงมือทำทุกๆอย่างหรอกแต่ฉันทำเพราะฉันจำเป็นต้องทำเงินนั้นต่อให้รวบรวมได้เท่าไหร่ฮะเราจะจ่ายออกไปนะ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมารู้ตัวอีกทีเอ้ากูเป็นหนี้แล้วนะฮะเพราะการหาเงินเรามันหาด้วยความยากลำบาก แค่เราเปลี่ยนนิดเดียวเองลูกเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะแค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการหาเงินของเรา เราหามันด้วยความรักหามันด้วยความสุขและ เรารู้สึกเลยว่า เรามีพลังในการไปลงมือทำ แปดชั่วโมงที่เราออกจากบ้านไป นะคะไปทำงานทำด้วยความตั้งใจค่ะ ออกจากงานปั๊บอ่ะเราทำงานเสริมทำงานเพิ่มก็ทำด้วยความตั้งใจด้วยความรักเหมือนกันเจริญง่ายฮะกลับกันฮะแค่งานประจำคุณยังไม่ตั้งใจทำจะมาทำงานส่วนตัวให้ตั้งใจทำบอกว่ายากฮะ ดังนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราใจเรานะฮะเออมีสติรู้เท่าทันตัวเองเมื่อไหร่อยากเปลี่ยนชีวิตเมื่อไหร่ก็ทำ เช็คพลังงานตัวเองได้เลยนะคะหรือ อ่า เสียงที่มันพูดกับเราเคยเป็นไหมคะตอนเจอครูสิตาใหม่ๆเวลาหนูทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีคำบอกหนูว่าเฮ้ยเป็นไปได้สิวะครูสิตาทำได้ครูทำได้ใครเคยเป็นอาการนี้บ้างพิมพ์บอกครูหน่อย เฮ้ยมันง่ายๆสบายๆทำได้อีกนิดเดียวฉันก็ทำได้ ใครเป็นบ้างอารมณ์นี้ ตอนที่เริ่มเจอครูสิตาใหม่ๆนะเอาความรู้สึกแรกๆเลยที่ตื่นเต้นพอเริ่มศึกษาแล้วอุ้ยมันตื่นเต้นจังเลยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอุ้ยมันง่ายทำได้อะไรก็เป็นไปได้เสียงเนี่ยที่มันขึ้นมาเราไม่ได้คิดนะอยู่ดีๆมันขึ้นมาเองไม่ว่าเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรมันขึ้นมาเองว่าเฮ้ยเราทำได้เราเอาอยู่มันไปได้ เสียงที่ไม่ได้ผ่านความคิดนะคะเสียงที่มันลั่นออกมานะคะ นั่นคือจิตใต้สำนึกของเราแต่โดยมนุษย์ทั่วไปเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราตื่นเช้ามาเขาสั่งเลยขี้เกียจจังเลยเหนื่อยจังเลยเบื่อจังเลยจริงไหมถ้าเราไม่ได้ฝึกด้านบวก คำถามคือ วันนี้ไอ้เสียงจิตใต้สำนึกของเรายังส่งรหัส ด้านดีให้เราอยู่หรือไม่ เช่นคุณทำงานอยู่สมมตินะคะคุณไฟ ยอดนะหลักล้าน เสียงเล็กๆของคุณเสียงที่มันพูดกับคุณมันพูดว่าไงฮะ จะเป็นไปได้เหรอวะนั่นคือจิตใต้สำนึกของคุณพูดนะฮะเสียงที่ไม่ผ่านกระบวนความคิด คือเสียงที่ออกมาจากจิตใต้สำนึก แต่ตอนเมื่อก่อนที่เราเจอครูทุกอย่างมันเป็นไปได้จริงปะ คำแพงนะฮะ ดังนั้นถามตัวเองฮะว่าไอ้เสียงจิตใต้สำนึกที่มันแว่วออกมามันเป็นเสียงแห่งความเป็นไปได้หรือมันเป็นเสียงแห่งความเป็นไปไม่ได้ ฝากเราไว้ให้คิดนะฮะครูเป็นคนหนึ่งที่ขอบคุณจิตใต้สำนึกตัวเองทุกวันและพลัง เตือนและทำจนเป็นอัตโนมัตินะคะในการสร้างความเป็นไปได้ทุกอย่างทำไมครูจึงดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายครูไม่เคยฟังเสียงบุคคลหรือผู้คนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จจริงๆเลยนะคะเพราะมันเป็นการเสียเวลาของชีวิตครูเข้าใจฮะทุกคนชวนกันทำความดีหมด นะฮะแต่การจะประสบความสำเร็จบอกว่าคุณอยู่ในดงความดีดงผ้าขาวดงการปฏิบัติธรรมคุณเจอมาเยอะมากค่ะบางทีคนไปปฏิบัติธรรมก็นินทากันเองถ้านินทาครูบอกว่าไม่ใช่ละ นะฮะหรือการไม่ได้ชวนกันทำมาหากินทำมาหาเก็บด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็ไม่ใช่ละนะฮะจะหวังแค่ ซื้อหวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ถามว่าหวยซื้อได้ไหมซื้อได้นะไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะถ้าซื้อ อย่างที่ครูบอกซื้อแบบเอ้ยไม่ใช่ใต้ดินนะบางทีคุณซื้อไปโอ้สองหมื่นสามหมื่นนะฮะ ไม่ได้ได้อะไรเลยนะบางคนงวดละห้าพันสามพันนะฮะเยอะไปนะถ้าจะซื้ออย่างนั้นเดินไปซื้อลอตเตอรี่ยังมีโอกาส นะมากกว่านะไปซื้อลอตเตอรี่อะ งวดละสิบใบอยากเล่นเยอะอยู่แล้วใต้ดินอยากซื้อก็ไปซื้อนะคะก็แล้วแต่คุณนะสิบใบก็แปดร้อยอย่างนี้นะคะมันก็ยังมีโอกาสที่คุณอาจจะได้แจ็คพอตเหมือนลูกศิษย์ของครูค่ะถูกรางวัลข้างเคียงหรือรางวัลที่หนึ่งเยอะแยะนะแต่ครูไม่อยากให้เรารู้สึกว่ามันมันเป็นลำดับที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าอ้าจะถูกหวยอีกแล้วนะครูการันตีฮะ คนที่บอกคุณว่าถูกหวยนะขอดูเขาสิว่าเขาซื้อกี่เลข จริงๆเขาโชว์คุณว่าถูกหวยอะแต่เขาซื้อกี่เลขล่ะ ถูกไหมลูกถ้าเขารวยเขารวยไปแล้วนะคะถ้ารวยรวยไปแล้วจากการถูกหวยนะหวยมันแค่เป็นกรุบกริบถ้าเราซื้อมี limit เรามีโอกาสรวยนะคะ ซื้อมี limit เรามีโอกาสรวยเช่นตั้งเป้าอ่ะงวดละห้าใบก็ซื้อไปไม่ได้เดือดร้อนนะแปดห้าสี่สิบอ่ะสี่ร้อยบาทใช่ไหมอ่ะแค่นั้นเออ สองงวดก็เท่าไหร่แปดร้อยโอเคไม่มากไปแต่บางคนมากมายมากไปนะฮะ มันก็รวยไม่ได้จัดลำดับความสำคัญผิดนะให้ลำดับการปลดหนี้คือหวย เป็นไปไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้ฮะฟ้ารับรู้ดินรับทราบนะฮะ ไอ้นี่มันไม่คิดทำมาหากินเลยเว้ยมันรอถูกหวยอย่างเดียว ยากฮะต่อให้คุณปลดหนี้ได้เดี๋ยวคุณก็กลับไปติดหนี้ใหม่ฮะเพราะเงินมันไม่ใช่เงินจากการน้ำพักน้ำแรงของเรามันไม่ได้เงินจากการสร้างฮะแต่มันเป็นเงินจากความเสี่ยง ทันไหมเสี่ยงซื้อลุ้น นะฮะที่มาของเงินมันไม่มันไม่สุจริตเท่าไหร่นะฮะมันมันไม่ใช่เงินจากการสร้าง ครูไม่รู้เราเข้าใจแบบนะอ่ะ แต่ก็อยากซื้อก็ซื้ออย่างที่ครูบอกว่าตั้ง limit เอาแล้วกันงวดเดือนหนึ่งไม่เกินพันหนึ่งอ่ะอยากเล่นก็เล่นไปนะฮะ โอเคไหมคะดังนั้นมีสติในการทำนะลูกนะทำสิ่งนะฮะที่ ถูกต้องนะเลือกที่จะทำความดีเลือกที่จะคบคนที่พากันทำมาหากินหาเก็บนะลูกนะแบ่งเงินให้เป็นนะคะแล้วชีวิตจะสำเร็จง่าย ให้จิตใต้สำนึกของเรานะคะ นำพาเราสู่เรื่องดีๆสังเกตตัวเองนะตอนเผลอๆอยู่ดีจิตใต้สำนึกคิดว่าเฮ้ยอีนี่น่าอิจฉาว่ะหรือเฮ้ยเราไปต่อด้านดีได้จิตใต้สำนึกของคุณกำลังพาคุณล่วงหล่นหรือรุ่งเรือง และหนูจะทำยังไงคะถ้าตอนนี้จิตใต้สำนึกหนูพาหนูล่วงหล่นเช่นหนูตั้งเป้าว่าหนูจะได้กำไรอาทิตย์เนี้ยหลักแสนหรือหลักล้านเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันยากเกินไปสำหรับเราหนูควรทำไงดีคะ เราต้องตอกย้ำซ้ำๆนะคะ ย้ำซ้ำๆจนมันมันหลอนครูเคยสอนเรื่องนี้แล้วนะคะต้องสร้างพลังงานใหม่ต้องสร้าง vibration ใหม่ ถ้าวันนี้เราโฟกัสกำไรหลักแสนในอาทิตย์หรือหลักล้านภายในอาทิตย์ เดือน ถ้า รู้สึกว่าโอ้โหมันคึกคะนองนะมันแบบโอ้โหมันแบบมันตื่นเต้นเนื้อตัวสั่นไปหมดนั่นนะฮะจิตใต้สำนึกของเรากำลังหล่อหลอมใหม่ทำไมครูถึงบอกให้เราเช็คพลังงานซิว่าเราตื่นเต้นมีพลังงานหรือเปล่าหรือเหนื่อยๆเซยๆไปไปไม่ได้เลยฮะ เหนื่อยๆเซยๆง่วงเหงาหาวนอนตื่นแล้วก็ง่วงง่วงแล้วก็ทำไม่ได้ทำแป๊บนึงก็เหนื่อยท้อไปสังเกตจิตใต้สำนึกดูวันนี้ใครได้ฟังโชคดีสุดๆนะฮะใครได้ฟังโชคดีสุดๆเสียงกึกกักกึกกักคือน้องแมวของครูนะคะวิ่งนะคุณภูมิศักดิ์กับคุณอินฟินิตี้คุณไม่ต้องตกใจ อืม นะเช็คตัวเองเอานะลูกนะ ขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะที่นำพาตัวเองสู่สนามนะ แห่งพลังด้านดีขอบคุณตัวเองที่ลุกขึ้นมานะสร้างพลังงานด้านดีให้กับตัวเราเองนะขอบคุณการมีชีวิตอยู่ต่อที่ได้ร่วมสร้างสิ่งดีงามร่วมกันนะทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้มากนะฮะ ครูพูดคำนี้เกือบทุกวันนะทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้มากเราล่ะคะในจิตใต้สำนึกของเราที่เขากำลังหลอนเราเนี่ยมันมีคำนี้อยู่หรือเปล่า เออถ้าคำนี้มันเริ่มหายไปเช็คได้เลยนะฮะ จิตใต้สำนึกเก่าๆกำลังดึงคุณกลับไปนะฮะสู่หนทางเดิมของคุณนะคะสำเร็จยากเปลี่ยนไปก็ล้มเหลวนะคะ นำพาตัวเองนะคะสู่พลังงานด้านดีกันลูก นั่งสมาธิกันลูก ด้วยผลบุญนะคะที่พวกเราได้รวมพลังนะนั่งสมาธิจุมพลังกับจักรวาลนะทำมาจักรวาลร่วมกันนะคะขอผลบุญนะทั้งหมดนะส่งผลให้พวกเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสำเร็จทางโลกแล้วก็ไปสำเร็จทางธรรมด้วยกันนะความสำเร็จมันง่ายนิดเดียวนะคะมีสติรู้เท่าทันตัวเองนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ